นี้ เรียกได้ว่าเท่ที่สุดแล้วใน skin ของยอนนะ ที่ผมดูมานะครับ โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม ที่สำคัญ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะทุกคน เราก็จะมาลง เป็นเหมือนพลังของเจ้ายอนนะ เป็น